สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่ดู่กล่าวไว้ว่า คนส่วนมากมันสร้างกรรมทางวาจา เพราะกรรมนี้สร้างได้ง่าย แต่เขาไม่รู้หรอกว่า ผลของกรรมเมื่อส่งผ่านจะร้ายแรงเพียงไร